สิบเอ็ด กลุ่มเสี่ยงไตรั่ว ฟังโปรบีเลยค่ะ กลุ่มแรกนะคะที่มีความเสี่ยงที่จะมีไตรั่ว แล้วก็ควรที่จะไปตรวจปัสสาวะบ่อยๆนะคะ ก็คือผู้ที่สูงอายุนะคะ อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปนะ พออายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ย อวัยวะต่างๆก็เริ่มเสื่อม กลุ่มที่สองนะคะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจ ถ้าคุณเป็นโรคหัวใจอยู่ หรือมีสภาวะหัวใจล้มเหลวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณมีโรคหัวใจอยู่ หรือคุณไปตรวจสุขภาพประจำปีแล้วพบว่ามีไตรั่ว คุณหมอก็จะได้ดูแลสืบเนื่องต่อไปว่าคุณมีโรคเกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือดหรือไม่นะคะ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงถึงกันได้ กลุ่มเสี่ยงกลุ่มที่สามนะคะ ก็คือกลุ่มที่มีภาวะน้ำตาลสูง คือคนที่เป็นเบาหวานนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเป็นเบาหวานก็ต้องไปพบหมอตามนัดไปคอยตรวจดูเรื่องภาวะไตรั่วด้วย แล้วก็ตรวจค่าน้ำตาลด้วยนะคะ กลุ่มที่สี่ก็คือกลุ่มที่ออกกำลังกายอย่างหนักนะคะ การที่คุณออกกำลังกายหนักๆเนี่ย คุณอาจจะต้องเสียน้ำเยอะ หรืออาจจะต้องทานอะไรบางอย่างนะ เพื่อที่จะได้สร้างกล้ามเนื้อ การที่คุณทานของพวกนี้ หรือการดื่มน้ำไม่เพียงพอเนี่ยนะคะ จะมีผลต่อไต กลุ่มที่ห้าเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นกรรมพันธุ์ค่ะ กลุ่มที่เป็นกรรมพันธุ์เนี่ยคือเป็นกรรมพันธุ์สืบทอดกันมานะคะ กลุ่มเสี่ยงถัดไปก็คือกลุ่มที่มีความดันโลหิตสูง ความดันโลหิตที่ปกติเนี่ยก็ควรจะเป็น แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ ถ้าเกิดว่าเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นเนี่ยนะคะ ก็ควรจะต้องมีการไปปรึกษาแพทย์หรือว่าปรับพฤติกรรมอะไรบางอย่างแล้ว กลุ่มที่เจ็ดก็คือเป็นโรค เอส แอล อี หรือโรคพุ่มพวงนั่นเอง คือภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยแทนที่จะสู้กับเชื้อโรคนะ กลับมองตัวเองเนี่ยเป็นศัตรูนะคะ ทำร้ายตัวเราเองนะ ซึ่งอาจจะทำร้ายหลายส่วนในร่างกายของเราเนี่ยส่วนไหนก็ได้นะ อย่างเช่นโจมตีมาที่ไต พอโจมตีที่ไตปุ๊บนะคะ ไตก็จะเสื่อมลง แล้วก็จะทำให้เกิดไตรั่วได้ กลุ่มที่แปดก็คือกลุ่มที่มีนิ่วในไตค่ะ นิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะทำให้ไตเสื่อมได้ แล้วก็ทำให้เกิดไตรั่วได้ พบโปรตีนในปัสสาวะได้ ปัสสาวะเป็นฟองตัวบวมอะไรแบบนี้ กลุ่มที่เก้าก็คือเป็นภาวะกระเพาะปัสสาวะอักเสบค่ะ ภาวะกระเพาะปัสสาวะอักเสบนี่แหละที่ทำให้ไตมีปัญหาแล้วก็อาจจะพบไตรั่วได้เช่นเดียวกัน กลุ่มเสี่ยงที่สิบค่ะ ก็คือมีน้ำหนักเกินมาตรฐาน คือเป็นโรคอ้วนนั่นเอง ไตก็ทำงานหนักมาก แล้วก็ในที่สุดไตอักเสบ แล้วก็ทำให้เกิดไตรั่วได้เช่นเดียวกันนะคะกลุ่มที่สิบเอ็ดนะที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดไตรั่วไตอักเสบได้นะ ก็คือทานยาแก้ปวดแก้ไข้ บ่อยๆ ถ้าเกิดเราทานบ่อยเนี่ยนะคะ มันก็จะมีผลต่อการทำงานของไตนะ ไตก็จะต้องทำงานหนักแล้วก็ไตเสื่อม แล้วก็ทำให้เกิดไตรั่วได้ นี่ก็คือ สิบเอ็ด กลุ่มเสี่ยงที่มีภาวะไตรั่วแน่เลย ถ้าเกิดคุณไม่ได้ดูแลร่างกายอย่างดีนะคะ โปรบีก็มีสารอาหารรูปแบบเจลนะคะ สองตัวนี้ชื่ออูมิสีเขียว แล้วก็ชื่อฮาร์ทสีเหลืองเนี่ยนะคะ เป็นสารสกัดธรรมชาติเพื่อมาบำรุงไตมาดูแลตับนะ เพิ่มภูมิต้านทาน อันนี้สำหรับตัวสีเขียวอูมินะคะ แล้วก็สีเหลืองนะคะ เอช อาร์ ที ก็จะดูแลเรื่องความดัน ดูเรื่องไขมัน แล้วก็บำรุงหัวใจให้คุณ ใครมีคำถามนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการดูแลเรื่องไต ยังไงก็สอบถามโปรบีมาได้นะ จะสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าจะโทรศัพท์มาโปรบีก็ยินดีให้ความรู้เพิ่มเติมนะ ถ้าเกิดคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์นะ กด subscribe แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้บีไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย